เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้สามตัว มี พอไม่ลูกป่ะเนี่ย ระยะนี้ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ เออนะ ชัดเจนนะครับเนี่ย ห้าสิบเมตรเห็นตัวและตาชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นตัวอินฟราเรดนะสำหรับชุดติดลูกซองนะครับ นะ ชุดนี้นะครับพร้อมติดตั้งกับลูกซองราคา สามพันสามร้อย บาทรวมส่งเก็บปลายทางได้นะครับ สนใจติดต่อ Facebook พรานอินเตอร์นะครับเนี่ย ชัดเจนเนี่ยไประยะหกสิบเมตรแล้ว ไกลขึ้นเรื่อยๆนะ บรรยากาศตอนนี้ก็เมฆหมอกลงนะครับ เนี่ยเห็นเป็นแสงละอองฝนนะ ละอองหมอก ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะซูมดูใกล้ๆ เนี่ยอันนี้เป็นกวางนะครับ เนี่ยนี่ก็ระยะแปดสิบ แปดสิบเมตรนะไกลแล้วนะเนี่ยมองเห็นไม่ชัดแล้ว ไป ไปแล้ว สนใจทักแชทนะ Facebook พรานอินเตอร์นะครับ ติดต่อได้เลยนะชุดนี้แจ่มแน่นอนครับมีกากบาทในตัวนะครับ บันทึกวิดีโอได้นะอันนี้ตอนนี้ผมก็บันทึกวิดีโอจากตัวกล้องอินฟราเรดนะครับ